สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายแหวนเพชรค่ะ กำลังบานสะพรั่งเลย ตอนนี้ก็แปดเก้าโมงเช้าแล้วนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้ อืม แหวนเพชรนี่ขยายพันธุ์ด้วยการปักกิ่งชำนะคะ เพื่อนๆที่สนใจจะปลูกดอกไม้ชนิดนี้ก็สอบถามนะคะ ทักกันเข้ามาได้ค่ะ เรามีวิธีปลูกให้โดยละเอียดเลยนะคะ เพียงคุณมีพื้นที่แดดจัดค่ะ ที่มากที่น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกลงดินก็ได้ ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย